เราทุกคนคือสิ่งมีชีวิตที่วิเศษที่สุดในโลกและจักรวาลนี้ การที่ผมกล่าวเช่นนี้ เพราะว่า มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิต ที่มีวิวัฒนาการก้าวกระโดดที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตทั้งมวล เหตุผลก็คือ มนุษย์มีวิวัฒนาการรับรู้ในระดับสติปัญญา รวมทั้งสามารถก้าวกระโดดทางวิวัฒนาการของตัวเอง ที่ทำให้ค้นพบวิธีการที่ล้ำเลิศ ในการใช้ชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ได้ยิ่งยวดกว่าสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่น The Immortal Truth สัจธรรมนิรันดร์ เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูทางจิตวิญญาณระดับโลก Super Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ หก ว่าด้วยชีวิตและจิตวิญญาณ เราเรียกสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นว่าสัตว์เดรัจฉาน ต่างจากการเรียกตัวเองว่ามนุษย์ ผู้ประเสริฐ มนุษย์เราวิวัฒนาการมากมาย หลากหลาย และมีความล้ำลึกในชีวิต เนื่องจากองค์ประกอบในยีนและ ดี เอ็น เอ รวมทั้งสมองที่มีวิวัฒนาการของต่อมไร้ท่อ ในระดับล้ำลึกและก้าวกระโดดที่สุด การที่ นีโอคอร์เทกซ์ มีวิวัฒนาการการกระตุ้นการทำงาน การรับรู้ทางสติสัมปชัญญะ และรับรู้ในระดับอารมณ์ได้สูงสุด ผ่านต่อมลิมบิก อะมิกดาลา หรือทุกต่อมที่อยู่ในเซลล์ใต้สมองของเรา จนถึงต่อมไพเนียล ต่อมพิทูอิตาลี ที่อยู่กลางหน้าผาก และท้ายทอย รวมทั้งการเชื่อมต่อ ต่อมใต้สมอง ที่เรียกว่าแกนดูรา ทั้งหมดนี้ทำให้เรามีประสบการณ์ความรับรู้ของชีวิต ที่แตกต่างและวิเศษกว่าสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่น แม้ว่า เราจะมีความทรงจำ ยีน หรือ ดี เอ็น เอ บางตัวที่เก็บรหัสพันธุกรรมในระดับสัญชาตญาณเดิม หรือสัญชาตญาณดิบ แต่เราก็มีวิวัฒนาการที่ล้ำเลิศจริงๆ จึงได้กล่าวว่าการเข้าถึงชีวิตหรือจิตวิญญาณเป็นสิ่งสำคัญของทุกคนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ เราอาจติดอยู่กับอารมณ์โกรธ หงุดหงิด ใช้ชีวิตด้วยความไม่รู้ ถูกกระตุ้นจากสภาวะการที่ถ่ายทอดพฤติกรรมและความรุนแรง อันเป็นสัญชาตญาณดั้งเดิมของเรา ในทางกลับกัน การขัดเกลาและหล่อหลอมชีวิต จากการเรียนรู้ประสบการณ์แห่งมนุษย์ ก็ทำให้พวกเรายกระดับชีวิต แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่น อย่างเหลือเชื่อ ด้วยเหตุผลนี้เอง การเปลี่ยนแปลงต่อมอะมิกดารา ที่รับรู้ธรรมชาติของอารมณ์ และสติปัญญา ไปจนถึงการทำงาน อันแสนมหัศจรรย์ของต่อมไพเนียล และต่อมพิทูอิทารี รวมถึงการทำงานอันแสนมหัศจรรย์ของเซลล์สมอง หรือเซลล์ชีวิต ที่มี เจ็ดสิบห้า ล้านล้านเซลล์ ทำให้ชีวิตของเรามีความวิเศษและล้ำเลิศกว่าสิ่งมีชีวิตในโลกทั้งหมด ดังนั้น การจะยกระดับประสบการณ์ชีวิต หรือความเป็นมนุษย์ จึงเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับพวกเราทุกคน ที่จะหลุดพ้นจากสัญชาตญาณดิบ หรือความทรงจำเก่า ด้วยการเรียนรู้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความเมตตา มีความโอบอ้อมอารี การค้นพบสัจธรรมของความเป็นมนุษย์ เริ่มต้นจากความรัก ความจริงใจ ความอ่อนโยน หรือความปราดเปรื่องของสมอง และสติปัญญา ล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ทางเลือกใหม่ ในการก้าวกระโดดในชีวิตของเรา และการก้าวกระโดดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เมื่อเราเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง เราจะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ได้เรียนรู้ความรู้สึกที่เหนือกว่า การช่างสังเกต โอบอ้อมอารี หยั่งลึกถึงความมีเมตตา มีน้ำใจ รวมถึงตระหนักรู้ว่าชีวิตเต็มไปด้วยโอกาส เป็นสิ่งวิเศษที่สุดที่เกิดขึ้นกับตัวเราได้ตลอดเวลา เมื่อเราเรียนรู้ที่จะรับรู้และค้นพบประสบการณ์ อันแสนวิเศษนี้ ด้วยการฝึกฝนตัวเราเอง จากการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ หากกล่าวถึงที่สุด ผมก็ต้องบอกว่าเรากำลังอยู่ในช่วงวิวัฒนาการของจิต หรือชีวิตขั้นสูงสุดที่ทำให้เราได้เร่งผลลัพธ์ของชีวิตมากขึ้น และเข้าถึงความจริงที่เหนือกว่า ดังนั้น การที่เราสามารถปลดล็อกตัวเอง หรือไขรหัสปริศนาแห่งชีวิตได้อย่างง่ายดาย คือความลับที่ถูกค้นพบ ไม่ว่าจะเป็นกฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction ซึ่ง วอร์เรน ดี วัตเทิล ได้ค้นพบกฎแห่งความลึกลับของชีวิต เมื่อเกือบร้อยปีที่แล้ว จนถึงที่รอนดาเบิร์นนำความรู้ใหม่ของกฎแห่งจักรวาล หรือกฎแห่งแรงดึงดูดมาเผยแพร่ ยังไม่รวมถึงศาสตร์ การสร้างชีวิตที่รุ่งเรืองและยอดเยี่ยม ที่นโปเลียนฮิล และ ดอกเตอร์โจเซฟ เมอร์ฟี นักปรัชญาและได้ค้นพบว่า เราต่างสามารถวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของชีวิตได้อย่างแน่นอน เมื่อเราค้นพบทฤษฎีความเข้าใจของจิตใต้สำนึกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีของ อัลเฟรด เอดเลอร์ ที่ได้อธิบายถึงกลไกของจิตใต้สำนึกได้อย่างลึกซึ้ง กฎแรงกระตุ้นและการตอบสนอง ซึ่งมีทฤษฎีบางส่วนมาจากซิกมันด์ฟรอยด์ อย่างไรก็ตาม การค้นพบพลังเร้นลับของจักรวาล และกฎแห่งชีวิต เพื่อความสำเร็จอันวิเศษที่สุดสำหรับมนุษย์ทุกคนนั้น ไม่ใช่เรื่องเร้นลับอีกต่อไป แต่คือวิทยาศาสตร์แห่งปัญญาญาณ คือความรู้แจ้ง แห่งสัจธรรมชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น เข้าใจชีวิต เข้าใจสัจธรรม เข้าใจตัวเอง ที่จะฝึกการหยั่งรู้ในความรักและความดี การสั่งจิตใต้สำนึกในกระบวนการชีวิตได้ถูกถ่ายทอดมาเป็นประสบการณ์อันแสนวิเศษที่สุด ของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ นี่คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ เป็นการค้นพบความลับของจิตวิญญาณที่ทะลุทะลวงไปสู่ความลึกลับของชีวิต ที่ทำให้มนุษย์ทุกคนสามารถถอดรหัสสมการของจิตในสมอง รวมถึงเข้ารหัสสัญญาณของความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้อย่างไม่มีขีดจำกัด สิ่งที่ผมจะถ่ายทอดให้กับพวกเราก็คือ กฎแห่งแรงดึงดูดนั้นส่งผลถึงมนุษย์ทุกคนที่อยู่ภายใต้ความจริงอันยิ่งใหญ่ของชีวิตที่เต็มไปด้วยความคิด อารมณ์ ความรู้สึก ความรัก และความคาดหวัง ตลอดจนความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นจากความใฝ่ฝัน และแรงปรารถนา The Power of Intention นั่นเอง